สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ แพรจะไปแคมปิ้งสายอุทยานนะคะ อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากกรุงเทพนี่เอง ใช้เวลาแค่ชั่วโมงครึ่งก็ถึงแล้วนะคะ ซึ่งสถานที่ที่แพรจะไปในวันนี้ก็คือ อุทยานแห่งชาติน้ำตกเขาสามหลั่นนั่นเอง จะบอกว่าอุทยานเนี่ยเป็นครั้งแรกของแพรเลยนะที่มาแคมปิ้งสายอุทยาน เพราะปกติเนี่ยจะไปเป็น สายเอกชน แต่ ด้วยความที่วันนี้เป็นวันเสาร์แล้วแพรไล่โทรจองแถวๆเนี้ย สระบุรีนครนายก เขาใหญ่ก็คือเต็มหมดอะที่ที่อยากไปคือเต็มหมดเคยไปแคมป์แคมป์หนึ่งแล้วมีพี่ที่แคมป์อะเขาแนะนำว่าที่น้ำตกเขาสามหลั่นเนี่ย ก็บรรยากาศดีวิวดีวันนี้ก็เลยคิดว่า จะลองมาดูลองมาอุทยานดู ที่นี่เขาต้องโทรจองล่วงหน้าอย่างน้อย1วันนะคะแพรเดินทางวันเสาร์แพรโทรจองเมื่อวันพฤหัสจะโทรจองหรือจองในแอป Q ก็ได้นะแอปอะไรนะแอป QQ อ่ะ จองได้เหมือนกันเดี๋ยวแพรจะออกเดินทางตั้งแต่8โมงเพราะว่าคิดว่าคนน่าจะเยอะอุทยานเนี่ยแล้วเป็นวันเสาร์ด้วยคิดว่าสัก 10 โมงครึ่งก็น่าจะถึงแล้วแล้วก็รีบไปหาที่กางเต็นท์ ถ้ามีเวลาว่างว่าจะไปน้ำตกวันนี้เลย ยังไงก็เดี๋ยวเราไปดูเส้นทางแล้วเราก็ไปเจอกันที่นู่นเลยนะคะไปกันเลยค่ะ สำหรับการเดินทางใช้ระยะทางจากกรุงเทพประมาณ100โล เส้นทางก็ง่ายๆโดยตรงมายาวๆตามถนนพหลโยธินหรือถนนหมายเลข1ประมาณ65โลเบี่ยงซ้ายขึ้นสะพานไปทางขวาแล้วตรงไป 4.5 โลเลี้ยวขวา ตรงไปอีกประมาณ 3.5 โลก็จะถึงแล้วค่ะ
ใช่ไหมครับ
จองไว้ค่ะ
ครับเดี๋ยว
แต่ว่าเดี๋ยวมีอีกคันหนึ่งเดี๋ยวรอก่อนก็ได้ค่ะไปลงทะเบียนก่อนได้ใช่ไหมคะโอเค
ครับผม แสดงหลักฐานการฉีดวัคซีนครับลงทะเบียนเสียค่าบริการครับผม
โอเคได้ค่ะขอบคุณค่ะ ตอนนี้นะคะเรา ถึงตรง จุดทางเข้าอุทยานแล้วนะคะเราก็จอดรถแล้วก็ไปลงทะเบียนก่อนนะคะ
หลังการฉีดวัคซีนครับ โอเค
ค่ะพี่ดูแล้วอันนี้เที่ยวหรือกางเต็นท์คะ
กางเต็นท์ค่ะ
กางเต็นท์ได้จองไว้ไหมคะ
จองไว้ค่ะ
งั้นดูรายชื่อของตัวเองก่อนเลยค่ะเต็นท์ข้างหลังเลยค่ะแล้วเดี๋ยวจ่ายค่าบริการ กางเต็นท์2 คน 130 บาทค่ะขอบัตรประชาชนสแกนคนนึงนะคะปกติมาเที่ยวมันจะเสียคนละ20ค่ารถ30 นี่กางเต็นท์เราคิดเพิ่มอีกคนละ30เลยจ้ะ130
อ๋อค่ะ
บาทพี่นั่งรถเลยค่ะ
อ๋อค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ซื้อตั๋วแล้วนะ เรียบร้อยเป็นค่าเข้ากับค่ากางเต็นท์ตอนนี้ 11 โมงนะ แต่ว่าคนที่มารอกางเต็นท์น่ะ มาลงทะเบียนกางเต็นท์น่ะเต็มเลย ตรงจุดลงทะเบียนเขาก็จะมีห้องน้ำให้ด้วยนะ เนี่ย ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะไปดูที่กันนะคะ
ไอ้ก็ตรงเนี้ย
เออ
ถ้าร่มๆก็ตรงเนี้ย
ไม่ได้ปะ
ใต้ต้นไม้เนี่ย เฮ้ยตรงนั้นคือร้านขายข้าว
ใช่ร้านอาหารตามสั่ง
ข้าวไข่ดาว
ใจเย็นขนของก่อน
ผมไม่ได้ใจร้อนนะผมไม่ได้ลมเสีย
ขนของก่อนจ้าเดี๋ยวค่อยมาสั่ง
กะเพรา ไข่ดาว
เออไม่ต้องรีบ ไปข้างล่าง
มันรีบผมช้ามากฮะ
เออ เดี๋ยวผมช่วยจับถ้าไม่ไหวอ่ะ
โหเอาเรื่องนะ เอาเรื่องเลยนะ
ให้ผมช่วยเบรกปะ
ภายหลังลงเนินอ่ะ
กางเต็นท์เสร็จแล้วนะคะทุกคน อุณหภูมิตอนนี้ 31 องศา ร้อนมากเลยอะแต่ว่ามันมีลมเบาๆมานะ แต่ก็มีมาแล้วก็หยุด มันก็มีมาใหม่แล้วก็หยุด แต่ว่าตอนที่กางเต็นท์อะไม่มีลมมาเลย ร้อนมาก อยากให้ดูวิวหน้าเต็นท์นะ นี่นะคะ วิวด้านหน้าแพ ก็จะประมาณนี้นะ ตรงนี้ที่แพรอยู่นะคะ เป็นจุดด้านหน้าของที่อุทยานแห่งชาติสามหลั่นนะคะ ตรงเนี้ยถ้าเราจากจุดลงทะเบียนมาลงมาตรงเนี้ย ตอนนี้ก็คือเราจะจอดรถได้ตลอดเลยนะ เพื่อเอาของลง ใครที่ กางเต็นท์ตรงแถวแถวริมฝั่งนู้นนะก็คือจอดรถตรงนั้นได้เลย แต่ว่าถ้าใครที่มากางในลานตรงเนี้ย ก็จะต้อง จอดรถตรงนี้เพื่อลงสัมภาระได้ แล้วสุดท้ายก็ต้องเอาไปจอดตรงนู้น นะคะ
เดี๋ยวเรามาชมแบบละเอียดกันอีกทีหนึ่งนะคะ จากทางเข้ามาเราจะเจอจุดลงสัมภาระก่อน ถัดไปก็จะเป็นร้านค้าสวัสดิการ ด้านหน้าจะมีรถเข็นให้บริการ 3 คัน ส่วนร้านค้าก็จะมีขายทั้งน้ำแข็ง เครื่องดื่ม ของกินของใช้ที่จำเป็นต่างๆ วันธรรมดาเปิดถึง 4 โมงครึ่ง เสาร์อาทิตย์เปิดถึง 6 โมงครึ่งค่ะ ถัดไปจะเจอลานจอดรถอยู่ทางขวา ลานกว้าง จอดได้หลายคันเลยค่ะ ส่วนฝั่งซ้ายก็จะมีทางลงไปยังร้านอาหาร มีทั้งร้านลูกชิ้น ร้านอาหารตามสั่ง ร้านหมูปิ้ง ร้านส้มตำ มีป้ายเมนูขนาดใหญ่ตั้งอยู่ข้างร้านเลย ตรงข้ามร้านอาหารจะเป็นจุดนั่งทานและร้านกาแฟ ข้างร้านอาหารก็จะเป็นจุดล้างจาน มีอยู่2อ่าง น้ำแรงมากค่ะ ด้านหลังจะเป็นห้องน้ำมีอยู่2จุดใกล้กันเลย เดี๋ยวเรามาดูจุดแรกกันก่อนนะคะ เป็นห้องน้ำแยกชายหญิง มีอ่างล้างหน้ามีกระจกให้ด้วย แต่ละฝั่งจะมี 8 ห้อง แบ่งเป็นห้องส้วม 4 ห้อง ห้องอาบน้ำ 4 ห้อง ห้องน้ำสะอาดมากค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำจุดที่2กันต่อนะคะ ห้องน้ำตรงนี้จะแยกชายหญิงเหมือนกัน มีฝั่งละ 3 ห้อง เป็นห้องส้วม 2 ห้อง ห้องอาบน้ำ 1 ห้อง เราไปดูโซนลานกางเต็นท์กันต่อเลยค่ะ โซนนี้จะเป็นลานสนามหญ้า วิวที่ได้จะเป็นวิวแม่น้ำแบบนี้เลย โซนนี้ห้ามประกอบอาหารที่มีกลิ่นแรง ห้ามปิ้งย่าง หากใครอยากปิ้งย่างจะมีอีกโซนอยู่ข้างๆ สามารถปิ้งย่างหรือประกอบอาหารกลิ่นแรงได้ค่ะ แต่จะเป็นลานดินและอยู่ติดกับบ้านพัก ได้ความสงบส่วนตัว วิวก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลังลานกางเต็นท์จะเป็นที่สูบบุหรี่และจุดทิ้งขยะค่ะ
ตอนนี้นะคะเป็นเวลาบ่ายโมงอุณหภูมิตรงนี้ 29 องศานะคะ ลมเย็นสบายนะทุกคน ไม่มีแดดเลยนะตอนเนี้ย ก็คือแดดร่มแล้วเหมือนฝนจะตก แต่ว่าลมอะพัดตลอดเวลาเลยอะเย็นสบายมากชอบมากเลยอะแล้วที่เนี่ย พี่เต็นท์ข้างๆค่ะเขาแนะนำว่า ถ้าเราเดินขึ้นไปอีกนิดนึงอะก็จะเป็นน้ำตกด้วย แล้วที่ตกน้ำตกที่เนี่ยไม่เหมือนที่อื่น คือ
ที่อื่นน้ำตกลงที่นี่น้ำตกขึ้นเหรอ
<laughs> ไม่รู้เหมือนกัน ทุกคนเหมือนเขารักษากฎกันมากเลยอะไม่เห็นแพรไม่ได้ยินเสียงเพลงจากเต็นท์อื่นเลยนะ
อืม อืม
หรือว่าเขาไม่ให้เปิดเพลงวะ
อืม เขาไม่ได้เอาลำโพงมา
<laughs> เขา save แบตมาเพราะว่ามันใช้ไฟไม่ได้ เออที่เนี้ยเขาใช้ไฟไม่ได้นะ เขาไม่มีปลั๊กพ่วงให้นะ คือเต็นท์ข้างๆแพรค่ะ เขามาประมาณ10กว่ารอบเลยนะ เขาบอกว่าเขาชอบที่นี่มาก เนี่ยลมเย็นเลยอะเห็นไหมผมแพรปลิว นะ เห็นไหมเนี่ยหรือไม่เห็น จริงๆมันเย็นมากเลยนะ ลมดีอะชอบ ตอนแรกตอนที่มากางเต็นท์อะรู้สึกว่าแบบโดนแล้วไง โดนแล้วไง เพราะว่ามันร้อนแล้วมันไม่มีลมมา แต่ว่าหลังกางเต็นท์เสร็จอะลมมา เฮ้ยเหมือนฝนจะตกแล้วตัวดูดิ เหมือนเป็นฝ้าๆแล้วอะ
เออ
โอเค เดี๋ยวกลับเข้าเต็นท์กันดีกว่าค่ะ เดี๋ยวฝนมันจะตกแล้วเนอะแล้วเดี๋ยว ว่ากันอีกทีนะคะทุกคน มาครั้งแรกก็เจอฝนเลย <laughs> โอ้โห แฉะเลยค่ะ ฝนตกหนักเลยอ่ะ
ชั้นสอง
นี่นะคะ
เดินตรงไปมันก็คือสี่แล้ว
บรรยากาศฝน
ลงมาสามสองแล้วมันจะมีย่อยๆอ่ะที่ไปเล่นย่อยๆพวกนั้นอ่ะ จองเลยสี่คนสี่คนเล่น
ฝนเริ่มซาแล้วนะคะ นี่
ไม่มีไม่ค่อยมี
มีหมอกแล้วหน่อยๆตรงนู้น
แต่มีคนอ่ะ
แพรย้ายเต็นท์มานะ
เรียกว่า
เดิมเต็นท์ที่อยู่ตรงนี้
กระโดดสุดชั้นอ่ะ
แล้วแพรก็ย้ายมาตรงนี้
เดิน แบบ
เพราะว่า
คือเดินเดินแล้วกระโดดลงมาแล้วก็โดดลงมา
ตรงเนี้ยมันเป็นแบบแอ่งน้ำขังอะ
ลงไปเรื่อยๆลงไปเรื่อยๆ
แต่ว่าตรงเนี้ยมันจะเป็นทางลาดลง
แต่เหมือนพี่
เดี๋ยวแพรจะเดินไปน้ำตก น้ำตกก็คือเดินไปจากตรงเนี้ยค่ะ ที่มันเป็น เนี่ย มันเป็นเส้นทางจักรยาน แต่ว่าสามารถเดินไปที่น้ำตกได้ก็ ไม่ถึงโลนะ ประมาณ 600-700 เมตร แต่ว่าถ้าจะขับรถไปก็ได้เหมือนกัน ขับรถไป 500 เมตร มีที่จอดรถอยู่ที่น้ำตก แล้วก็เดินไปอีกประมาณ 400 เมตร น้ำตกปิด 6 โมงเย็นนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะเดินไปน้ำตกกันนะคะ อันนี้แพรเดินมาตามเส้นทางที่เขาปั่นจักรยานเนาะ ด้วยความที่ตอนนี้เขายังไม่เปิดให้ปั่นจักรยานนะ ก็เลยแบบโล่งๆเลยอะ มีห้องน้ำด้วยนะ เดินเดินมาเนี่ย เขาจะมีห้องน้ำด้วย นี่นะ ร่มรื่นมากเลยค่ะ ชอบมากเลยอะที่เนี่ย เป็นความประทับใจมากเลยนะ ในการมาอุทยานครั้งแรก เต็นท์เนี่ยคือกางกันเยอะนะ เขาจำกัดคนเข้านะ วันละ100คน แล้ววันนี้ก็คือเต็มนะ เพราะว่าลานเต็มอยู่ แต่ก็คือเงียบสงบเลยอะ เหมือนมากันไม่กี่คนอะ <laughs> เรียกอะไรอะ น้ำตกปิด6โมงตอนนี้4โมงนะคะ บรรยากาศดีมากเลยอะ ชอบมาก ตอนนี้เดินทาง เข้าป้ายน้ำตกแล้วนะคะ ไม่ไกลนะจากตรงที่แพกางเต็นท์น่ะ เนาะเดินมาเรื่อยๆอะ ทุกคนแพถึงน้ำตกแล้ว นี่ เนี่ยแหละ สามหลั่น มันมี3ขั้นค่ะ ไม่รู้เกี่ยวข้องอะไรกับคำว่าสามหลั่นป่ะนะ
อืม
แต่ก็คือเนี่ยแหละ เท่านี้แหละ คือน้ำตกที่เนี่ยมันเป็นน้ำตกที่มาจากน้ำฝนน่ะ มันไม่ได้มาจากการแบบน้ำปั๊มหรืออะไรอ่ะเพราะฉะนั้นถ้าไม่มีฝนเนี่ย
อืม อืม ถ้าน้ำปั๊มก็คือ
น้ำก็จะไม่เยอะ
เติมครบ700จะได้น้ำปั๊ม
ไม่ใช่จ้า ตอนนี้แพรมาเดินเล่นแถวเส้นทางปั่นจักรยานนะคะ เช้านี้บรรยากาศดีมาก เมื่อคืนหลับสบายเลยค่ะ คือเย็นสบาย ไม่ได้เปิดพัดลมนอนเลยนะ อาจจะเป็นเพราะว่าเมื่อวานนะฝนตก ฝนตกตอนเย็นจนถึงตอนประมาณแบบ5 ทุ่มเที่ยงคืน แล้วก็หยุดไป ทำให้อากาศมันเย็นสบายอะตอนเช้าก็คือมีหมอกตามภูเขาด้วยนะ ที่นี่แพรว่าแพรยังไงแพรก็ต้องมาซ้ำอะ แต่ว่าถ้ามาซ้ำรอบหน้าแพรจะไป กางตรงที่มันเป็นริมถนนน่ะ เพราะว่ามันจะได้วิวเขา จะเห็นไหมเนาะที่เป็นเนี่ย แนวริมถนนอย่างเงี้ย ก็จะได้เป็นวิวเขา เพราะว่าตรงลานสนามหญ้าที่แพกลางอ่ะ มันจะเป็นวิวน้ำ ซึ่งวิวเขาก็คือสวยมาก เพราะว่าเราเห็นเขาทั้งลูกเลยอ่ะ ดีมากๆ แล้วเมื่อวานอ่ะคือเงียบมากนะ ถึงแม้ว่าคนจะมากางกันแบบเยอะนะ กางเต็มลานอะแต่ก็เงียบอะ คือถ้าเป็นสายปาร์ตี้แพรไม่แนะนำที่นี่นะ แต่ว่าถ้าเป็นสายสงบอะแนะนำเลย แล้วตอนเช้าก็ มีมันคนเขาก็มาปั่นจักรยานวิ่งกันนะ ออกกำลังกาย ใครที่ อยากจะลองสายอุทยานดูอะ แนะนำมาที่นี่ก่อนสามหลั่น แล้วจะประทับใจ
อุทยานแห่งชาติน้ำตกสามหลั่น ลานกางเต็นท์บรรยากาศดี ให้ความสงบ เหมาะกับผู้ที่ต้องการมาพักผ่อนอย่างแท้จริง คิดค่าเข้าอุทยาน ผู้ใหญ่ 20 บาท เด็กอายุต่ำกว่า 14 ปีคิด 10 บาท แต่เด็กอายุต่ำกว่า 3 ปีไม่เสียค่าบริการ ค่ากางเต็นท์ 30 บาท ค่ายานพาหนะ 30 บาท ผู้ที่จะเข้ามาท่องเที่ยวในอุทยานแห่งนี้ ต้องได้รับวัคซีนอย่างน้อย 1 เข็ม ช่วงนี้จำกัดคนเข้า 100 คนต่อวัน ถ้าจะกางเต็นท์ต้องจองเท่านั้นไม่รับ walk in ปกติจะมีเต็นท์เช่าให้บริการ แบบนอน 3 คน 350 บาท แบบนอน 4 คน 550 บาท แต่ช่วงนี้งดให้บริการเต็นท์เช่าเนื่องจากสถานการณ์โควิด นอกจากนี้ยังมีบ้านพักหลายแบบ อาทิเช่น บ้านดงหวาย เป็นห้องพัดลมราคา 600 บาท บ้านประดู่ ราคา 3,000 บาท บ้านชมทารา ราคา 1,500 บาท มีอุปกรณ์ให้เช่าหลายอย่าง เช่น แผ่นรองนอน 30 บาท หมอน 20 บาท ผ้าใบ 50 บาท ผ้าห่ม 30 บาท กระติกน้ำแข็ง 30 บาท ห้องน้ำจะมี 2 จุดอยู่ใกล้กันแยกชายหญิง จุดแรกมี 16 ห้อง อีกจุดหนึ่งมี 6 ห้อง มีจุดล้างจาน 1 จุดอยู่หน้าห้องน้ำ ไม่มีไฟฟ้าให้ใช้ มีสัญญาณมือถือทุกเครือข่าย มีรถเข็นให้บริการฟรี 3 คัน มีร้านอาหาร ร้านกาแฟ และร้านค้าสวัสดิการให้บริการ มีเจ้าหน้าที่ดูแลตลอด 24 ชั่วโมง ห้ามนำสัตว์เลี้ยงเข้ามา ห้ามนำเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เข้ามา ห้ามส่งเสียงดังหลัง 4 ทุ่ม งดก่อกองไฟบนพื้น และทำอาหารในพื้นที่ที่กำหนด งดเข้าออกหลังเวลา 2 ทุ่ม และเช็คเอาท์ก่อนเที่ยงค่ะ